ตอนนี้ช่อง BlueDiamond KO มีระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจ่ายเดือนละ 20 บาทเท่านั้น เพื่อแลกกับสิทธิพิเศษ เช่น สามารถรับชมคลิปที่ปรับให้เป็นสมาชิกดูได้เท่านั้น สามารถดูบางคลิปได้ก่อนคนทั่วไป และชื่อของคุณก็จะอยู่ท้ายคลิปยาวของช่อง BlueDiamond KO อีกด้วย หากท่านอยากมีสิทธิพิเศษในช่อง BlueDiamond KO ก็สามารถสมัครกันได้ จะได้อยู่กับช่องเราเป็นนานๆ ขอบคุณครับ แนวแนว แนวแนว แนแนว วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Five Nights at Doors อีกรอบนึงนะครับผมซึ่งจากตอนนี้แล้วที่เราเล่นถึงคืนที่ 4 แล้วครับผมซึ่งเรายังไม่ตายสักครั้งนะครับผมลองมาดูซิว่าคืนที่ 4 ผมจะตายหรือเปล่านะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดู EP แรกนะครับผมก็ไปกดที่ description ได้นะครับผมผมจะแปะลิงก์คลิปแรกที่ผมเล่นเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้มาเริ่มคืนที่ 4 กันเลย เดี๋ยวผมต้องจูนสมองตัวเองก่อน ต้องจำให้ได้ก่อนว่าแต่ละตัวรับมือไงนะครับผมจากคลิปแรกนะครับคือ Eye กับ House เนี่ยมันเป็นตัวที่จะทำการนี่นะครับผม จะเขาเรียกว่าใส่ไวรัสให้กับเราครับ ถ้าเกิดว่าเราแบบเผลอไปเปลี่ยนกล้องตอน House อยู่ ไม่ก็เราเผลอไปมอง Eye นานเกินไปพวกมันก็จะใส่ไวรัสใส่เรานะครับ ส่วน Squeak คือต้องมาหมั่นเช็คด้านหน้าบ่อยๆนะครับผม Figure ก็ซ่อนตัวตรงท่อตรงนี้ ส่วน Seek ก็คือทำเหมือนกับ Squeak ครับ แค่ มันจะนี่มากกว่า มันจะแบบดูมีความอันตรายมากกว่า Squeak นะครับผมที่จำได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาหมั่นเช็คด้านหน้านะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า Figure มันมานะครับผม แล้วก็เราจะต้องแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถมาเช็คได้ว่า Figure มันจะเข้าห้องเรามาหรือเปล่าโดยการเช็คท่อฝั่งนี้นะครับผม โอเค นี่คือสิ่งที่เราจำได้นะครับผม เราเอ้ยอย่าจ้องมัน เอ้ย เอ้าชิป กล้องกูเจ๊งเลย ผมเผลอไปเปลี่ยน cam ตอนที่เฮามันมาจ้องหน้าแล้วครับ กล้องกูไปเลย ดูได้ยัง อุ้ย โผล่เหมือนผีมันโผล่มารัวมากเลยครับ เฮ้ย ซิงมา เนี่ยต้องส่อง ใส่ลูกตาซีจนกว่ามันจะหาย ซีไม่จะทำเป็นเสียงเหมือนเสียงรถพยาบาลมั้ง ครับผม เอ้ย กูเฮา Figure อยู่ cam 7ใช่อยู่ cam 7มาเร็วมากครับ ผมแทบจะไม่มีเวลาให้เล่นมุกเลย แหมเห็นหน้า Figure ทีไรอยากยำกระหม่อมทุกทีเลยครับผม
Figure ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้วครับ
แต่เราอย่าพูดเป็นลางครับ อาจจะได้เจอจริงๆ เรารอดู cam 8ได้เลย มันโผล่มาแน่นอน นอกเหนือจากนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอื่นใหม่หรือเปล่าครับผม นอกจากเนี่ย ที่มันกล่าวมาข้างต้นเนี่ย ถ้า Figure หายจาก cam 8ก็คือมันโผล่มาเลย ซ่อน ผมไม่รู้นะว่าต้องซ่อนนานเท่าไหร่ เฮ้ย เชี่ยเชี่ยโดนหลอกแน่เลยกู หายไปละ เมื่อกี้คือผมซ่อน Figure อยู่แล้ว Seek มาพอดีครับ อุ๊ Squeak ตกใจหมด กำลังพูดเลย เฮ้ย อายห้ามดูมันนาน ห้ามดูมันในกล้องนาน Figure ย่ำก็หมอไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วครับผม
ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้วครับ
ต้องพยายามหมั่นเช็ค Squeak ด้วยครับ เฮ้ยเอ้ย เปลี่ยนเอ้ย นึกว่าอายเมื่อกี้นี้เฮา ห้ามเปลี่ยน cam ไม่งั้นมันจะใส่เวลาให้เรา เขาบอกว่าคืนที่ 6 จะมี A60 ใช่ป่ะที่ cam 8อู้อีกยากูเผลอเปลี่ยน cam ตอนเฮามา เผลอเปลี่ยน cam ตอนไอ้มันฝรั่งมา แต่ว่าโชคดีครับ เราไม่จำเป็นต้องเปิดกล้องเพื่อให้มันเนี่ย เพื่อให้มัน restart up ใหม่ กลับไป เมื่อกี้คือ Seek มันนี่เลยนะครับกี้ได้ยินเสียงท่อแล้ว Figure มา เหมือนกับว่า Figure เราซ่อนทันทีมันก็หายไปได้ครับผม แล้วก็ Seek ก็คือถ้าเกิดเราไม่มาส่องแบบส่องหน้ามันก็คือมันจะค่อยๆมาทีละ step มั้ง แต่เหมือน Seek กับ Figure เริ่มจะมาพร้อมกันบ่อยละ เฮ้ยห้ามเปลี่ยน ไอ้มันฝรั่งลอยได้นี่ ทำพิษอยู่เอาเรื่อง ไป cam ไหนละ มันน่าจะไป cam 8ได้ยินเสียงท่อเมื่อกี้นะผมได้ยินเสียงท่อ ดีนะ เวลา Figure มันคลานมามันมีเสียงท่ออยู่ เราซ่อนได้เกือบจะทันทีมั้งเนี่ย เราซ่อนปุ๊บแล้วเราออกได้เลยมั้ง แต่ผมอยากจะรอประมาณสัก3 วิเพื่อความมั่นใจ ตอนนี้คือตี 5แล้วครับ ใกล้ผ่านแล้วกู easy win เว้ย เรียบร้อย ขึ้น4ผ่านแล้วเนี่ย เฮ้ย มี cutscene ว่ะ เป็นเหมือนกับว่า เอ้ย Figure เสียงสัญญาณแล้วก็ Figure โผล่มาแล้วกล้องก็เบลอ มี extra ด้วยจะเป็นเหมือนที่ดูอะไรเป็นพิเศษครับผม เฮ้ย เราเลือกกดดูได้ กดลูกศรไปดู แล้วมี Figure ครับ โอ้โห ฟันนี่แบบ Figure นี่ก็คล้ายกับนี่ใช่ปะคล้ายกับในเกม Doors เลยนะครับผม มี Seek ครับผม Seek นี่ทำไมแขนมันดูรีดๆกว่าในเกม Doors ปะแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม Squeak นะครับผม Squeak เหมือนปีศาจในนี้มันดูดินน้ำมันขึ้นเยอะเลยครับผม มีเฮาโอ้โห อันนี้คือเฮาดูเปลี่ยนไปเยอะเลยครับผม ไม่สิมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันดูแบบจากมันฝรั่ง เฮากูกลายเป็นปลาหมึกเฉยเลย
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
อ๋อมีแค่นี้ครับ แต่นี่เขาเห็นบอกว่าจะมีเนี่ยจะมีอะไรอีกนะจะมี A60 อีกนี่เนี่ยมี VS ก็คือเป็นเบื้องหลังครับผมเบื้องหลังมีโอ้โหมีเบื้องหลังอ๋อมันเป็นเหมือนกับว่า map คือเขาก็ปั้นเองนะอะไรก็ปั้นเอง โมเดล Figure Seek อาจจะเอามาจากอะไรนะที่เขาให้ฟรีมาครับผมมี jump scare ด้วยครับผมไม่เคยโดน jump scare นะเนี่ยดูหน่อยอันนี้ก็ Figure ก็มาแห่ใส่เราก็แบบหมุนคอมานิดหน่อย Squeeze ก็แบบ นี่ไงก็แบบม้วนตัวขึ้นมาแล้วก็แห่ อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาแวบเดียวก็หาย Seek นี่ไม่เคยโดนผมยังไม่เคยโดนพวกนี้ jump scare นะยกเว้น Squeeze ตอนเนี่ยตอนที่เราไล่มันไปเนี่ยแบบเนี้ย โดนแต่แบบนี้นี่คือ Five Nights at Doors ครับผมมี fan-made จากคุณโนอาห์แพนเมนถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยครับ Five Nights Freddy's จากคุณสกอตคาร์ตันแล้วก็คุณเกมดอยจากแอปสเปซครับผมนี่ครับก็ เพลงทั้งหมดสร้างขึ้นด้วยตัวเขาเองโอ้โหก็ถือว่าเก่งเอาเรื่องเลยนะครับผมโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามากต่อคืนที่5เลยครับผม มันมีคืนที่6ด้วยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเห็นที่เขาบอกเกริ่นนำมาตอนแรกว่าคืนที่6มันจะมี A60 ใช่ปะเปลี่ยน cam 8แล้วก็ซ่อนตัวคงจะเหมือนกับ Figure ครับผมมา เนี่ยโผล่มาละโผล่น่าจะโผล่มารัว เราจะส่องกล้องไปที่ cam 8เดียวเลยนะ เราคิดว่า cam 8นี่เป็น cam ที่สำคัญสุดละ Seek อาจจะขยับเร็วขึ้น Squeeze โผล่มาทุกครั้งที่เรา นี่เลยนะ เรามองด้านหน้าเนี่ยทุกตัวเดือดขึ้นเยอะเลยครับต้องตั้งใจฟังเสียงท่อดีครับ อาจจะตายได้ เฮ้ย Figure ยังไม่โผล่มาตรงท่อ Seek โผล่มาก่อนเลยครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องเช็คกล้องก็ได้นะเอาตรง แค่เช็ค หน้ากับขวาเนี่ย โผล่มาละ ซ่อนกันเลย1 2 3โอเคออกมา กลัวเนี่ยคือกลัว Seek กับ Figure โผล่มาพร้อมกันไม่รู้ว่าจะรับมือตัวไหนก่อน เราไม่รู้ด้วยครับว่าคืนที่5ก็คือเรารู้แหละ Figure มันจะขยับเร็วขึ้น แต่เราไม่รู้ว่า Figure มันจะโจมตีขึ้นหรือเปล่าเร็วขึ้นหรือเปล่าตอนอยู่ในท่ออย่างเงี้ย ผมมา เอ้ากูจะไปฝั่งซ้ายเนี่ยมันชอบโอ้ย ไปด้านหน้าตลอด1 2 3ออกมา รีบไปด้านหน้าก่อนเร็ว Seek ผมมาพอดี เช็คท่อด้วยเผื่อมันยังอยู่ตี 3นะเนี่ย เวลาเกมนี้ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะครับผม เฮ้ย สวยละ อายผมมาแคม8 มันแฮกละ ก็ต้องฟังเสียงท่ออย่างเดียวพอเป็นงี้ ไม่ก็เช็ค แถวท่อฝั่งขวาบ่อยๆ เสร็จละโอเค แคมป์8สำคัญสุดครับ Figure มา โผล่มาแล้วซ่อนเร็ว โอเค1 2 3ออกไปเลย ซี เฮ้ย ปิดกล้องไม่นับเมื่อกี้เฮาโผล่มาไอ้มันฝรั่งลอยได้โผล่มาแล้วผม ปิดกล้อง เฮาก็ไม่ทำลายกล้องแล้วนะก็ดีครับ ไม่ใส่ไวรัสเข้ากล้องเรา มันจะใส่เฉพาะตอนเราเปลี่ยนกล้อง แต่ถ้าปิดไม่เป็นไรเอาละ ไม่รู้ว่าพอ Figure กับซีไม่โผล่มานานๆเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะมาพร้อมกันอีกหรือเปล่า เสียงท่อ1อ่ะ1 2 3ออก ถ้า Figure ไม่อยู่ก็ถือว่าดีครับ ไม่เห็น Figure เลยเฮ้ย ตอนนี้ตีอะไรแล้วเนี่ยตี 5ไม่โดนมันย่ำกระหม่อมแล้วเว้ย
Figure ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้วครับ
6 โมงเช้า ตื่นมาอีกแล้วกู ที่เดิม มีไฟฉายส่อง Figure มามองอีกแล้ว มามองแล้วก็ภาพก็เบลอหายไปอีกแล้ว โอเคมันมีแค่5คืนครับเราเล่นครบทั้ง5คืนแล้วทีนี้แหละคืนที่6เนี่ยที่เขาบอกว่าจะมี A60 ครับผมคืนสุดท้ายของเกมนี้แล้วจะมีตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งก็คือ A60 โผล่มาเฉพาะคืนนี้โดยเฉพาะ นะครับ A60 ก็คือเขาบอกว่าเลือกแคม8แล้วก็ซ่อน แต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งมั้งที่ผมแบบ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเจอ A60 ก็คือเราจะผ่านเกมใช่ปะท่อฝั่งขวา ไม่รู้ว่ามัน เช็คแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าครับผม รู้แค่ว่าสควีปโผล่มาเร็วขึ้นเนี่ยโผล่มาโคตรเร็ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ซ่อน เมื่อกี้ A60 ใช่ปะ โผล่มาต้องซ่อนครับ เอียกูเอียกูเอียกู กูจะไปตรงท่อโอ้ตายห่า เมื่อกี้มือลั่นไปตรงหน้าท่อเอาใหม่เลย เล่นใหม่รอบหนึ่งมีตัวมาป่วนเพิ่มตัวหนึ่งแล้วผมก็ตายกับตัวนั้นก็คือ A60 ครับ A60 คือห้ามช้าเลยโอเค เราเข้าใจละ A60 คือเราห้ามช้านะเมื่อกี้คือผมอะมือลั่นคือบอกก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยวิธีการไปเช็คท่อฝั่งหน้าฝั่งขวาแล้วก็ไปซ่อนฝั่งซ้ายเนี่ยคือมันต้องใช้เมาส์เนี่ยในการแบบไปแบบขยับ แถวๆด้านหน้าครับผม ไม่จำเป็นต้องกดคีย์นะทำให้แบบบางทีอ่ะเรามือลั่นเนี่ยแต่คิดว่าน่าจะผ่านได้ถ้าเกิดว่ารอบนี้เราไม่ลนแล้วเราไม่มือลั่นเอานะเพชรก็แค่เพิ่มมาตัวเดียวมาป่วน เราจะผ่านได้แหละ ทำไมไม่มี A60 วะ กูเล่นคืออะไรเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมเผลอคลิกมาคืนที่5นะ เฮ้ย เมื่อกี้ A60 ปะ กูต้องคอยหมั่นเช็คมันเหรอเนี่ยรอบนี้ Figure ไม่มา ซ่อนเลยกู เอ้า ทำอะไรผิดอ่ะ
Nope.
เมื่อกี้ผมซ่อนในท่อแล้ว A60 ไม่หายแถมฆ่าผมด้วย และที่เราเข้าใจก็คือ Figure ไม่โผล่มาครับ Figure ยังนั่งอยู่ซีไม่มั่นใจว่าจะโผล่มาหรือเปล่า เราอาจจะต้องหา A60 ตามกล้องครับผมแต่มี Squeeze โผล่มาด้วย โอเค ผมว่าอยู่ทำไม Figure มันไม่โผล่มาเพราะว่าป่านนี้คือมันต้องโผล่มาได้แล้ว ผมว่า วิธีรับมือ A60 ก็คือเราต้องเช็คมันในกล้อง จากนั้นถ้าเกิดว่าเราเช็คมันแล้วแล้วมันยังนี่อยู่ก็ซ่อน7 cam 7ยังมองมาในกล้อง อยู่ cam 9หายไปซะ ไอกับเฮาจะโผล่มาอีกไปเนี่ย 1A 8 7 7โผล่มาโอเค แต่ทำไมคราวที่แล้วผมนี่ได้วะ ซ่อนในท่อก็รอด4 4 cam 4โอเค gameplay มันเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ จากที่เราต้องคอย หลบๆซ่อนๆตอนนี้เราต้องมาขยันเปิดกล้องแล้วครับ มา น่าจะได้อยู่ผมว่า ถ้าเกิดผมมือเร็วอ่ะ ค่อนข้างใช้ดวงระดับหนึ่งเลยนะ ผมคิดว่า cam 4 cam ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมว่าผ่านได้แหละ เช็คสควีตก่อนสควีตนี่ก็โผล่มาเร็วเอาเรื่องเลยนะไอ้ห่าไม่เจอตัวสักที 1A 9เอาแล้วกูเอาแล้วกู เอาแล้วกู
2,000 years later.
กูเริ่มไม่เจอ A60 แล้วเนี่ย1 3 2 1A 9 5 7 8 4มันไม่โผล่มาจริงๆนะเนี่ย1 3 2 1A 9 5 7 8 4เนี่ยคุณ มันไม่โผล่มาเนี่ย ตายละ3 1 2 1A 9 7 8 5 4 What the fuck เช็คกล้องต่อ5 7 8 9 2 3 1 1A คุณมันไม่โผล่มาจริงๆเนี่ย8 7 9 2 5 4 3 1ผมว่าผีบั๊กแล้ว ถ้าจะขนาดนี้8 7 5 4 9 2 3 1 1A ไม่เจอครับ ถ้าเจอคือหน้ามันต้องโผล่มาแล้ว ไม่มี A60 เลยครับ ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้5 7 8 9 2 3 1 1A หายของจริง A60 คามุย A60 คามุยแล้วครับท่านผู้ชม มันไม่โผล่มาแล้ว เกมบั๊กหรือว่าอะไรหรือมันเป็นความตั้งใจของผู้พัฒนา ไม่เหมาะสมกับเป็นคืนที่6เลยจริงๆหนึ่งคืนที่6มันง่ายกว่าคืนที่3นะแต่แค่ว่าตอนแรกอ่ะคือผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไม่รู้ว่ารับมือไง มันเลยตายแต่พอรู้แล้วก็คือ ง่ายกว่าคืนที่3นะเอาตรง ไปผ่าน สวยๆชิวๆนะผีบั๊กแล้วเราชิวเลยแหละ มีแค่สควีตเองตัวเดียว ทั้งคืนอ่ะ เนี่ย6 โมงเช้าแล้วมาคือเราจบคืนที่6แล้วเราไม่รู้ว่ามันจะมี cutscene อะไรต่อหรือเปล่า ร้านหนังสือของบ๊อบถูกเผาในที่นี้ที่เรียกว่าบ๊อบ Library ร้านหนังสือของบ๊อบถูกเผาเนื่องจากมีการก่อเหตุอาชญากรเกิดขึ้น Animatronic แล้วก็พวกเทปบันทึกเสียงแล้วก็หนังสือบางอันเนี่ย ก็ถูกส่งไปใน Storage Facility สำหรับข้อมูลที่มากกว่านี้ โปรดติดต่อกับทาง Storage Facility ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ Official Number ก็คือติดต่อไปหาหมายเลขโทรศัพท์ของ Storage Facility ก็คือเป็นเหมือนที่กักเก็บของบางอย่างนะครับผม นั่นแหละครับประมาณนั้นแล้วก็เหมือนในภาพมี figure ด้วยครับผม figure ย่ำกระหม่อม ยืนอยู่ในความมืดด้วยครับผม โอเค
ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังอยู่แล้วครับ
ร้านหนังสือของบ๊อบถูกเผาครับ มีหมด 20 ทับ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  20 อีกด้วยครับผม คือมันน่าจะมาหมดทุกตัวครับผม คิดว่าเราควรจะเล่นดีไหมครับผมสำหรับคืนที่ 7 ของเกม Five Nights at Door นะครับผม คืนที่ 7 จะเป็นคืนที่มันจะจัดเต็มทุกอย่าง Figure มา Seek มา House มา Eye มา Squeeze มาครับผม แล้วก็A60ก็น่าจะมาด้วยครับผม มีครบหมด 6 ตัวครับผม โอเค แต่ผมคิดว่าน่าจะควรพอไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Five Nights at Doors นะครับผมตั้งแต่คืนที่ 4 ยันคืนที่ 6 นะครับผมก็ได้ตายเป็นครั้งแรกให้กับ A60 นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากเห็นผมเล่นเกม Five Nights at Doors อีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้กดไลค์กันได้นะครับผมเราจะมาเล่นคืนที่ 7 ต่อนะครับผมสำหรับวันนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับผมเย้ bye พิว
เอาไอสัตว์เอาไปดิ เอาไม่เอา กูไม่เอาไม้กูไม่ทำ pickaxe พี่เจมส์เอาไม้ดิ
เยี่ย